หยุดหยุดฆ่ากันได้ไหมครับสังคมสมัยนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ฆ่ากันก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับที่ยิงกันเมื่อคืนนี้สองศพ <c oughs> มันเป็นเพราะความเลือดร้อนอีกหลายอย่างปัจจัยหลายอย่าง ทำไมไม่มีงวนไม่มีหน่วยงานไหนที่รณรงค์เรื่องนี้เลยเกี่ยวกับวัยรุ่นที่ชอบฆ่ากันไปกันลุมกระทืบกันลุงบอกแล้วไงคนที่พกปืนใจมันฮึกเหิมมันอยากโชว์มันอยากเก่งมันอยากเหนียวไกปืนแล้วผลสุดท้ายเป็นไง ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนหนีตำรวจถ้าไปเจอพวกถ้าไปเจอพวกที่สูญเสียเขาโกรธแคลนขึ้นมาเขาตามล่าไล่มีมึงมึงต้องหนีทั้งสองอย่างหนีทั้งตำรวจหนีทั้งญาติผู้ที่สูญเสียมันดีไหมวะเฮ้ยถามพวกมึงเนี่ยดีไหมถามพวกมึงที่ ที่มึงคิดที่จะจะก่อเรื่องก่อเหตุก่ออะไรขึ้นมาเนี่ยหน่วยงานไม่มีหน่วยงานไหนเลยที่รณรงค์เรื่องนี้หยุดฆ่ากันหยุดตีกันนะหยุดยกพวกตีกันหยุดลุมกระทืบกันเฮ้ยมันเกะมัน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 เท่มันเก๋มันโก้ตรงไหนวะไอ้ฮ่ามันมีแต่เรื่องมันมีแต่เรื่องคนที่สูญเสีย ก็คือคนที่อืมต้องเสียใจที่สุดไหนจะคนรักและอีกมากมายที่ตามมาส่วนไอ้ผู้ก่อเหตุ <c oughs> มันก็หนีหัวสุกหัวซุนไปมันได้ประโยชน์ตรง,ตรงไหนวะเ,เพื่อนฝูงกันทำไมไมึงไ,ไม่ดึงวะ ไม่ไม่ดึงเอาไว้ไม่ห้ามกันวะหรือว่าอยากจะได้การยอมรับจากเพื่อนว่ากูนี่เจ๋งกูนี่แน่มันแน่ตรงไหนวะไอ้ฮะหนีตำรวจเนี่ยนะไอ้ผูกโกโยเนี่ยมันแน่ตรงไหนวะมันน่าจะมีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งนะที่คอยรณรงค์เรื่องเนี้ยคอยจี้คอยจ้ำชัยดันกฎหมายที่มัน รุนแรงกว่านี้กฎหมายทุกวันนี้มันเบาเกินไปไอ้ติดคุกตลอดชีวิตยิงเป้าเนี่ยไอ้คนก่เหตุมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกยิงเป้าปุ๊บเดียวมันก็ตายแล้วมันยังไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่รู้สึกเสียใจผลท้ายอีกไม่นานมันก็ออกมาก่อเหตุอีกนะทำไปทำมาไปฝึกในนั้นให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาออกมากลายเป็นมือปืนรับจ้างไป สังคมทุกวันนี้เนะเลือดร้อนจริงๆปืนก็หาง่ายง่ายเนอะทมไมก่อนรุ่นลุงนี่ปืนนี่หายากจริงๆนอกจากบดิตเองทำเองไอ้ยาแต่ทีนี้เน่หาโคตรง่ายเลยอะไรนักหนามันก็แปลกอะไรนิดอะไรหน่อยกูชักปืนยิงแว่งเลยเออเห็นว่านึกว่าเป็นหมาเป็นแมวไงวะ แล้วคนที่เสียใจที่สุดสุด,สดก็คือพ่อมึงแม่มึงไอ้ผู้โกเหตุทั้งหลายพ่อแม่โทรตามหากันวุ่นวายหมดหาตัวกันวุ่นวายให้หมอบตัวถ้าเกิดไปสู้ตำรวจก็โดนวิสามันมึงก็สบายเกินไปยิงปั้วเดียวตายจบเ <c oughs> พราะฉะนั้น ขอให้มีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งคอยนลนลงเรื่องเนี้เรื่องที่แบบว่าเอออย่าฆ่ากันเลยนะหยุดฆ่ากันสักทออีทำให้สังคมมันดีขึ้นดีขึ้นทําให้สังคมมันดีขึ้นดีขึ้นน่ะเป็นไหมผม ผมเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาผมก็เลยต่พูดไปอย่นี้แหละตลกริงชังว่างนะใครอยากด่าก็ดาา่านอใครอยากแช์ก็แช์ใครอยากติดตามก็อติดตามไปเรื่อยๆผมก็มีเรื่องมาคุยมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยแหละเพราะมันเป็นรายการหอนตามกระแสหอนไปเรื่อยกระแสไหนมาผมก็หอนไปตามนั้นคิดแล้วมไม่ต้องคิดอะไรนะดูรายการของผมแล้วทำใจให้สบาย นะแลวแลวตอบวินถ้าเห็นด้วยกับผมกรุณาแชร์กันไปให้เยอะๆเลยและติดตามกันไปเยอะๆให้เขาหยุดฆ่ากันสักทีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกันมองหน้ามองตากันยักหน้าหากันคุยกันอ้าวเฮ้ยไปไหนวะเออรักทายกันไปเลยไม่ใช่เฮ้ย เปียงเปี้ยง,ยงไอ้หี่มันกละเรื่องเรูไหมอย่างนี้ไม่เหมาะสังคมไม่ต้องการนะมีแค่นี้แหละหยุดฆ่ากันไว้ก่อนแน่สวัสดีครับ